ดูในโทรศัพท์ทำไมสีมันอ่อนกว่า <laughs> รูปจริงสีเข้มกว่านะ ก็งงเหมือนกันโทรศัพท์มันมีสวัสดีครับโอ้โหอาดาคุณแม่สวัสดีครับ <laughs> อ้วนจังเลยตอนนี้ครับ โอเคครับอันดาเมื่อกี้ลูก คุณพ่อคุณแม่ร้านแต่งรถด้านล่างบิ๊กซีครับรถยนต์ด้านล่างครับตรงทางออกริมรั้วบิ๊กซีครับ <laughs> ร้านอันดาร้านคุณพ่อคุณแม่ น่ารักมากครับ ผมว่าในสีในโทรศัพท์อ่อนกว่าของจริงนะครับ <laughs> โทรศัพท์มันมีโหมดแต่งภาพซะเยอะ อยากได้ภาพสีเหมือนของจริง แม่งดันไม่ได้อีก โอเคครับ <laughs> ในโทรศัพท์หวานเลย ในของจริงเข้มกว่าเยอะเลยโอเคครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งวาดช้างครับวันนี้ว่าจะได้ช้างสักตัวหนึ่งกับห้องนะแล้วก็4 โมง 5 โมงว่าจะเดินไปไชนี่แซดวันแล้วบิ๊กซีครับไอ้แซดวันแล้วคลองถมลพบุรีครับ ร้านพี่ชายข้าวหมูป่าแล้วก็ ร้านพี่ต่ายครับบาร์บีคิว อะไรบาร์บีคิว <laughs> ประเทศอะไรนะ บาร์บีคิวร้านบาร์บีคิวอะไรลืมชื่อแล้วครับร้านพี่ต่ายคาร์บอย โอเคครับขอบคุณพี่เสียลพบุรีครับวาดรูปต่อแล้ว ขอให้เกจิทุกองค์คุ้มครองนะครับ ถ้าบูชาตรงนี้ของแท้500 บาทนะเป็นลายเส้นจริงนะแต่บูชาใน Lazada Shopee พิมพ์ว่าร้านครูโน๊ตลพบุรี จะมีผมก๊อปปี้ไว้ให้บูชาดูถูก40 บาทเอ้ย60 บาทเป็น A4 เท่านี้ครับ แต่ขยายใหญ่ขึ้นมาเท่าหนึ่งก็คือ A3 คือ A4 2 แผ่นต่อกันผมให้บูชา80 บาทเป็นก๊อปปี้นะครับ ตรงนี้เป็นของแท้ทั้งนั้นนะครับลายเส้นจะละเอียดต่างกันนะครับ500 บาทนะตรงนี้ค่าบูชา จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ว่าช้างต่อเลยอยากได้ช้างกลับบ้านเลย <laughs> เคยฝันตอนเรียนป.โทก็เขาก็บอกกันว่าอยากได้รถอะไรมาขี่มาสอนหนังสือ คุณลุงสวัสดีครับ <laughs> คุณลุงกรมที่ดินเนี่ยหลังเกษียณ ทุกคนในห้องก็บอกว่าอยากได้รถคันนู้นคันนี้ผมคนเดียวที่บอกอยากได้ช้าง พอไปถามซื้อช้างไอ้ช้างตัวหนึ่งเขาขายให้ ตัวเปียกหนึ่งตัวเล็กๆตอนเราซื้อมาตัวเล็กๆตัวละแสนกว่าบาทแล้วก็เลี้ยงจนกว่ามันจะโต ถ้าเกิดนั่งช้างมาเรียนป.โทเนี่ยแล้วก็ผูกช้างไว้หน้าราชภัฏ คงฮาน่าดูเลยความฝันผมเมื่อก่อนตอนเรียนป.โท โอเคครับวาดช้างต่อแล้ว ง่วงนอนเหมือนกันนะครับ หมดงานแล้วอยากจะนอนสักวันหนึ่งเต็มๆ โอเคครับวาดต่อแล้วครับขอบคุณบิ๊กซีจากลพบุรีครับ